กะได้ห้อยหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเออโคชิไปเก็บพักกระเงยงเมื่อไหรเดี๋ยววันนี้แย่งก็ได้หลายตื่นแบเก็บเมื่อสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนได้เริ่มมุนิกาเมสิวิไลกัสิฟ้าไปงมหอยกับกี่ไปกับบอลไปผู้เดียวนาะไปกับลูกชายพอดีเพนโด,ด,ดกรฮงเฮนตอนเชา้าตอนแรงหนาเดี่ยพาไปงมหอยกับกี่กับ แม่ซีบแรกะขอขอบคุณหลายเพราะว่าแม่ซีบแรกอะอ่านหนังสือบอกเนาะติตอบคอมเมน,น,นตนมนนนะ์พอแม่พี่น้องบ่เป็นแต่ยังน้อยแล้วกับแม่ซีวแรกกะบ่ได้เฮียนหนังสื้อนะพอแม่พี่น้องเพราะว่าแม่ซีบแรกะออกเียนแต่ยังน้อยออกไปเอาน้องเพราะว่าออกไปเอาน้องช่วยมแม่แม่แม่ซีบแรกะต้อง ขอโทษขออภัยน้ำนลายไเรื่องที่ตอบคอมเมนต์บ่ทัานนะนะเพราะว่าสิไปให้แม่น้องกิบตอบว่าสิบิไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นมากผู้เดียวดอกสวัสดีในแม่สิบิไล่ก็ม้าหดห่วยเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาเบิ่งมามันสิมีหรืบอ,อบ่หนาเพราะว่าคนก็หาอยู่ สีเละตามหว่วยตามห้องเนี๋ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลาะไปเบิ่งก่อนจังว่าจักมันมีบ่มเพราะว่าแม่ชิบได้กักบบด้บ,บอกนาะขึ้นมาแต่หวยนั่นเป็นงมห้อยขีข่คมก้อนแบบน,นี้นั้นบ่มันชิบได้บ,บ่ได้ไปดุนน้ำกัน ย่างไ้ไว้ดูไปย่านนี designs, ่ก็ได้ได้ตืบเลยพอแม่พี่น้องเ้ยหอยกับหอยน้อยบักไงมันน่าจะเป็นหอยพันธุ์เนาะไปง้มหอยกี้มันมาไรพอแม่พี่น้องเลยมาง้มหอยขี่คมนะคุณมาง้มหอยขี่คม อันบ่าวสิไปได๋กะงมทาอยู่เพราะว่ามันกะเขาหาอยู่นาะหอยกับกีนะกมันได้นะดามหอยกีมมือแกงมแดงมๆๆเอามาแกงมแดงหอยกีม หุ้มข้าวเดียวเลยได้ตืบด่าหาหุ้มโตอีกก้อนน้อยเกิน้อยลงง่ายเนาะม่งเนี่ยนี่เป็น้อยพอดีกินอืมมาโตสิไปแกงแล้วก็อ้อมสิอ้อมน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย ลองงมเบิ่งก่อนเอ้าเลย <laughs> กอนี่ขัวกไ็ได้ห้ายตืบแล้วหอยเพราะก็สิงุมอีกจังน้อยจังสีเมื่อมันอันนี้กะมันตะเบ้นอยากลงแล้วนะเพื่อเมื่อหนึ่งเขาได้ง่ายนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันค้ำแต่หมดมันยากงุ่มหอยเพราะว่ามันกะตะเบ้นเดิมค้ำแต่นะหงุมอีกจังน้อยจังสีเมื่อมันนี่แต,นะนะต่นเนืนเนนเนเ้อ,นะอหอย,อนนนนยัวยยกะ เพราะว่าโอ้ยหากินหาอยากนี่ยนะนี่ไม่หอยจ้ะนี่วะวัวเดียนเขี้ยดเขี้นั้นปลาที่น่บ่กุ้งนั่นนี่ก็ได้หลาย้น่อกุ้งแท้แท้สยายโอ้โหกะเบ้าพิดเบ้าถือพ่อแม่พี่น้องเลย ฮัลโหลนี่นะงัะ้มหม้อบันนี้เลือกกระปูกระปูนะ้ากระปูนะ้าก็เอามีเงี้ยก็เอาให้เบิร์ตน้ำยังหลายพอมีพีน่น้องกุ้งนี่ได้ซิมีหลายนเนาะคันได้แย่งสิมาโซนได้เด้ไนี่ยตัวข่อยชิมาบรนณาข่อยชีเอาแยิงมาโซน เนตะไรอีดีฮันเอาสีบไลกับชาวกิมพิ่นกับพักกันเอาเนื้อคุหากุ้งหาแมงจักเต่าทมีเตนเนทั้งเบิดพ,พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮันกุ้งก็มีอะไรโอ้ยอดใจร้อบรรณาชิม,มชนบได้ถือสวิงมา กะได้ห้อยหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเออควรจะไปเก็บพักกระแยงเมื่อไหรเดี๋ยวบันนี้เก็บพักกระแยงเมื่อไหรใส่แกงหน่อไม้ก็เก็บกระเทืนในหมาหนานัเก็บเมื่อไหร่นาะยามแดงเพื่อจะกินใส่แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กับน่อไม้ทงนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามแดงกะนเล็กปุ๊ยย่าแม่พักกระแยงกันงามเทไรมื เมสีวิไลสก็บเอาพักกระแหงเมื่อใบเฮือนกอนบัหนีโหอยก็ได้พ่อแล้วสิเก็บพักกระแหงเมื่อใบใส่แกงหน่อไม้เป็นดอกพรมีวิไลสิเก็บพักกระแหงแะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิร้องเพลงเธอพังพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยพักกระแหงหอมดอกพักกระแหงยามพ้าแรงคำลงมา แอบแอบเกียร์จนาน้าองยำพาจังหวนฮวนโอ้ยแม่ชีไปไล,ลก็ไไนนลร้องบ่เบวชออกพ่อแม่พี่น้องเลยมันน้องน้องมวนมวนจักหน่อยแม่ชีไปไลก็ท่นานอนณัติท่านค้องหัดใจรอเลื่พ่อแม่พี่น้องแม่ชีไปไลก็ยังอนณัติน่ะนะพ่อแม่พี่น้องก็ยังเฮียนเบาจักหน่อย Cái gì đây lái từ bà mưa chị bay bấy nhằm hả Nó Bấy kênh nó mày Xây tôm cốp tôm thiệt Đấy khu ăn mẹ phí nó người Xăm cả Nó Phắc này. Cả ngam Cả ngam ngam, Êu, cả ngam, ngam. Ôi, Nó ต้นนี้กับเมษีวิไลสิเมื่อแลนะพ่อแม่พี่น้องพักพก,กันแย่งเจกตาแล้วพักกันแย่งก็ได้ลายแล้วหอยก็ได้ลายเมื่อกะเมื่อเช่จักน้อยเช่จักน้อยเดี๋ยวก็ไปตักน้ำกินเม่ษีวิไลกำลังสิ่อดเพื่อนนะนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแม่ษีวิไลก็เอาง้อเขาไปผูกน้ำ ว่าง้อกับโอกมาคุแต่นอกไปนะอันนีงง้เนาะเขาก็ะดิ่งกงเพื่องเซลเซลนี่แม่ชีบิไลก็มา้าหัวเื่อน่ะพอแม่พี่น้องมันแม่ชีบิไลกะสิไปแช่ห้อยใบทาฮะนะเนี่ยแช่ห้อยใบทาหนึ่งเข้าวันนี้นะั่นชีบิไลกัสิีแช่ห้อยใบนะสิไปหนึ่งเข่า,า,นะม,า,ขา,ามาได้สิมาแกง หลายตีบเช่ไว้ก่อนมานี่เอา้ํำใช่างงตอนทีว่าจะเป็นหอยกระพี้งอมีงอมมีหอยกี้เลยงหอยงม

ต้พกกผัผพูใส่น้ำกันกับกำมพูคือพระอิเดิดนนแล้วกับมังพีตก้มเชกันนะกนะสิได้เอาน้ำใส่แกงนะมันจังงซสบแกงกับแกงห้อยขมมีคมอะไต่อยกุนจิม้มอ่ เซ็แล้วก็ูจะปุ้งไร่ไะดกขายดื่มกรแดกนัวขาดประแดกได่อ้อมมอยนี่อืมนัวอ แต่ลายมันสิดุนเก่มหอยสช่ไ้มคำพูแย่มันจีบเอาผมเพี่น้องเ้ยมันพูดจะาหน่อยคนสิบงเออถอเนือคำนังฮะแต่ซุมเซ็บพอดีเนาะ ดกเก o, ่งหอยเก่งหอยเก่งหอยเสียพลาอีเด้อเป็นตะเซบอันนี้คือจะ่ว่าแบ่งคือร้านร้านไปน้าะพ่อแม่พี่น้องเอยไปจั๊กนะเดี๋ยวเลยท่ายให้เบิ้งอ่ายกเดียวอืม พ่อพึ่งก็มาตะเบียงเขาก็มามืนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยชมื้อนะไอเ็่เบียงงานเนาะเนี่ยไปฝุนเนี่ไปไปลไลึ้นข้าวไปลเล้นข้าวนั่งงีละล่ะนั่งี้ไม่ตื่โอ้ยตะโกนลูก ยิ่งมีว่นน่ะน้อยกับเลยเต้าปุ่นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อแกงหอยใส่ยบกรำพู้งนี่เด้อไปลำโพงคนบร,ริหารพ่อเพิ่งจะเห็นอันนันนะเออเส้นแท้กรำพู้แกงกระพู้งยังสิไลก็ขอขอบคุณนายที่ติดตามหัดจ่มที่ติดตามหัดจุ่มแม่สิไลแม่พี่น้องแม่สิไลก็เป็คนคนเบอกว่เก่งเนาะ แม่ซีได้ก็ขอขอบคุณหลายเอจจีทุกท่านว่ายอยู่ฝังไทยหรือทา่งนากดไล้์กดแชร์คือแม่ซีได้ก็ขอขอบคุณที่มีกําลังใจให้แม่ซีได้กับแม่ซีได้ก็ขอขอบคุณหลายเป็นพี่น้องคลิปนีเพราะจำหนีคลิปหนาพบก,กันในเป็นพี่น้อง